อันนี้คือหันหน้าไปทางวัดป่า
อันนี้เราจะหันไปทางไหนก็ได้
แต่ที่หัน
อันนี้หันหน้าไปทาง โรงพยาบาล
เอาโรงพยาบาล
คือถ้าหลักคือมองรถที่เส้นหลักมากกว่าหน้าทางหลักที่มันน่าจะเกิดอันตรายมากกว่านั่นเองหลักนะความคิดผมนะ คือถ้าเส้นรองเนี่ยบางที มันรถมันน้อยบางทีเราไปหันหน้ามันก็ไม่เกิดอะไรเส้นหลักที่มันน่าจะอุบัติเหตุเกิดกับเรามากกว่าเส้นที่มันจะเกิดอันตรายกับเรา
มองความปลอดภัยอันนี้เรา เส้นทางอีกคือทาง ท่าตูมชุมพลครับเมืองบัว
เราหันหน้าไปโรงพยาบาล
เราก็เลยหันไปทางโรงพยาบาล
โรงพยาบาลหันหน้าไปทางโรงพยาบาล
เอาห้ามรถด้านหน้าครับ ห้ามรถด้านหน้า ครับ รถก็อยู่ ด้านนี้ อันนี้ด้านหลัง ปล่อยรถครับ ปล่อยรถด้านหน้าเลยครับ
ไปหน้าไป นี่เสร็จปึ๊บ นะ
โอ้ รถไปแล้ว
ห้ามรถด้านหลังทางรถมาจากทางเมืองบัวครับทางรถด้านหลัง
หันดูก่อน
หันดูรถครับหันดูก่อน
หันดูรถด้วยแล้วก็มีเปล่า
ด้านหลัง
มือซ้ายมือขวาด้านหลัง ยัง สันยัง รถ
ปล่อยรถนี้ครับปล่อยรถด้านหลังครับหันไปมองรถด้วยครับแล้วก็ ยังลงไป
ด้านหลังปัดไปตะปัดไปหน้าอย่างเดียว
ครับด้านหลังปัดไป
หน้าไปหน้าอย่างเดียว
ครับ
ยกมือซ้ายปัดข้างหน้าไม่ว่า
นี่เราห้ามรถด้านขวาครับทางรถ
ด้านขวาปัดข้างหลัง
ครับนี่ข้างหลัง
มาจากตลาดครับรถมาจากตลาด
ปัดไปข้างหลัง
ด้านขวา ห้ามรถจาก อำเภอด้วยซ้ายเลย ทีนี้ปล่อยรถจากตลาดครับด้านขวาปล่อยรถด้านขวา ที่ขามือขึ้น ครับบุกไปรถหมดแล้ว อ้าวเดี๋ยว
ซ้าย
ยังไม่ได้
ท่านจะไปท่านจะไป
เมื่อกี้พี่บัวรถหมดแล้ว
บอกว่า
ด้านซ้ายครับปล่อยรถด้านซ้าย
มือขวาไปข้างหลัง
ครับ ประมาณนี้แหละครับ